ก่อน
เปล่าแซวเล่นหนูหน้าบานไง
ขออนุญาตนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาไหว้ ที่ ศาลเจ้าแม่ทับทิม
บางที
บางพลีถนนกิ่งแก้ว ค่ะ
ตรงนี้เป็นยูทูบเบอร์
สวยงามมากเลย สร้างมาได้ครบปีที่4แล้วค่ะ3 ปีแรกได้ฉลองแล้ว ปีนี้ปีที่4นะคะ สงบมากเลย แล้วอยู่ท้ายซอยเข้ามาข้างใน ลึกหน่อยนะคะ แต่ก็สมใจนะเนี่ย มาร่วมบุญกันนะคะ ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม
ขายที่
ปีเดือนนี้วันเกิด
ค่ะ
ขายที่อยู่แถวไหนอ่ะ
หนูขายที่อยู่ตรง
มี
ไอ
เสื้อของแม่ด้วยแม่ทับทิมสีทอง
ไอ ที่อำเภอหนองแค
ห้อยไว้
อ๋อสระบุรี
พวงมาลัยหน้ารถนะคะ
คนสระบุรีเหรอ
สวยมากค่ะ
แล้วก็สีแดงเป็นสีปกติเสื้อสีปกติ
อ๋อคนสระบุรี
ไม่ใช่หนูไม่ใช่คนสระบุรีหนูคนยโสแต่ทีนี้ลูก
ของแม่ แต่สีทองเนี่ย เป็นเหมือนสีมังกรนะคะ
อาจารย์ด็อกเตอร์อ่ะ ได้มาขายให้เนี่ยได้ที่64
แล้วมีเหรียญ
ไร่
ที่ระลึกขององค์แม่แม่
20 กว่าล้านทีนี้
ไปขอมา
ทับทิม นะผู้คนไม่เยอะนะคะ สะอาดสงบสว่างนะคะ ค่ะ สาธุ อันนี้เทพเจ้าไฉสิงเอียนะคะ พระเจ้าโชคลาภ งามมากเลย เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เรามาสร้างบุญ ศาลเจ้า ทางนี้ก็เป็น <laughs> รถนำเที่ยวที่จอดไว้ ต้นชวนชมเยอะมากเลย ที่เผาเจดีย์ฝาก ทำบุญลงศพเสร็จแล้วก็เผา ส่ง นี่ศาลเจ้า พ่อ เปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน กี่โมงถึงกี่โมงคะ เข้ามาได้
เข้ามาได้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
6 โมงเช้าก็มาไหว้ได้
เพราะท่านประธานเข้ามานี่6:30 ทุกวัน
ประธาน ผู้สร้าง 6:30 ท่านก็มาเปิดแล้ว
ทุกวัน
ทุกวัน ปิด
แล้วปิดประมาณ 4:30ค่ะ
4:30 นะคะ
ก็มาให้ถึงก่อน 4:30
ค่ะ อนุโมทนาสาธุกับท่านประธานเนาะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเนาะ ท่านประสบความสำเร็จท่านก็เผื่อแผ่อยากให้คนอื่นได้สมหวังเหมือนท่านเนาะ
ใช่
ค่ะ
ท่านประธานใจดี
ใจดีเนี่ยท่านสละสถานที่ทรัพย์สินของท่านให้คนได้ ลูกหลานได้รู้จักบุญบารมีของพระแม่ทับทิม ได้ชื่นชมบารมีแม่แม่ก็ปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือเรา
ข้างในสวยมากเลยค่ะพี่
ค่ะ ข้างในยิ่งสวยมากเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่นี่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ถนนกิ่งแก้ว
กิ่งแก้วทางไปตำลุกค่ะ
ทางจะไปตำหลุ อำเภอบางพลี
บางพี อยู่ใกล้ๆร่วมกตัญญู
อยู่ใกล้ร่วมอยู่ตรงข้ามกับร่วมกตัญญู
ใช่ค่ะ
ค่ะ มูลตรงข้ามเยื้องมาหน่อยหนึ่งร่วมกตัญญูมูลนิธิร่วมกตัญญู
ค่ะ
ค่ะเหมือนพี่น้องกันเนาะ
ค่ะอยู่คนอยู่จังหวัดเดียวกัน
อยู่คนจังหวัดเดียวกัน <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ก็ได้
ค่ะ พี่บอกเคยเห็นหน้ากัน
เคยเห็น
จริง
เคยปะล่ะเคยเห็น
แล้ว วันนี้เป็นวันพระ วันพระจะต้องมี เขาเรียกว่าผู้ทรงศีลบอกหรือว่าอะไรผู้นำสวดบอกที่สวดอยู่เนี่ย
อ๋อไม่ค่ะที่นี่จะมีสวดมนต์ทุกวันเสาร์
สวดมนต์ทุกวันเสาร์
ค่ะถ้าคุณเขาว่างคุณจะมาทุกวันเสาร์ คนสวดมนต์นะคะ
สวดถวายแม่ทับทิม
ใช่
เหมือนสวดแม่กวนอิมไหม
คล้ายๆกันค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้เนี่ยเราถวายองค์ไหนคะสร้อยไข่มุก
แม่ทับทิมค่ะข้างในเลยค่ะเดี๋ยวมีไฟ
มุมซ้ายมุมขวา
ตรงกลาง
องค์กลางองค์ใหญ่เลยหิ้งใหญ่เลย
ใช่เดี๋ยวมีไฟจะเห็นมีเขาแขวนอยู่เต็มเลย
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะองค์แม่เจ้าค่ะสาธุสาธุ